แชร์สนั่น ภาพแขก คำผกาในอดีตที่เคยลงนิตยสารได้ลุกสาวญี่ปุ่นสุดเปรี้ยว ในอดีตที่ผ่านมาแขก คำผกาได้ทำงานเป็นครู นักข่าว คอลัมนิสต์ และล่าม ซึ่งในขณะที่เป็นนักเขียน เธอได้มีนามปากกาหลายชื่อ ได้แก่ คำผกา ฮิมิโตะ ณ โตเกียว และคำปัน ณ ปันนา โดยเธอนั้นเป็นนักเขียนที่มีแนวคิดร่วมสมัย โดยเฉพาะมุมมองที่ถนัดทางด้านสตรีนิยม สไตล์การเขียนที่เป็นเอกลักษณ์ และก่อให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก ล่าสุด ด้านเพจ แต๋วบกโมเดล ได้ลงรูปแขก คำผกาได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารLIPS ปีที่ 4 ฉบับที่ 19 ปักแรก เดือนเมษายน 2546 แต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาของชาวเน็ตไปมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้น การถ่ายแบบของเธอในตอนนั้นที่ดูทันสมัยเป็นสาวยุคใหม่ทันสมัยสไตล์ญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก และชาวเน็ตบางรายก็ถึงขั้นกล่าวว่าเมื่อเห็นรูปเหล่านี้ก็อดคิดถึงอุทาดะ ฮิคารุ นักร้องญี่ปุ่นชื่อดังกันเลยทีเดียวครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ